สวัสดีครับ วันนี้ พี เค ก็พามาชมดาบหนึ่งเล่มนะครับ เป็นดาบที่ ที่หายากนะครับเล่มหนึ่ง นะครับ อ่าไม่ใช่เล่มหนึ่งดาบหายากชนิดหนึ่งนะครับดาบเล่มนี้เป็นดาบลาวนะครับอ่าดูสันนะ เป็นสันจั่วนะ นะครับสันจั่ว ดาบเล่มนี้ยาวทั้งหมดยี่สิบสองนิ้วนะครับอ่าดูรูปทรงโดยรวม เอกลักษณ์ของดาบลาวนะครับก็จะประมาณนี้นะ อ่าเล่มนี้ยาวยี่สิบสองนิ้วนะครับแต่ว่าเป็นลาวด้ามหวายนะครับ อ่าท่านดูนะ นี่เป็นดาบลาวด้ามหวายเล่มที่สองที่ที่ผมเจอนะครับ เล่มแรกเนี่ย ตรงท้ายจะมี อ่าอุดข้างด้วยด้ามจะยาวกว่านี้แต่เล่มนี้ด้ามจะสั้นนะครับแล้วก็ท้ายไม่มีข้างอุด นะครับ อาจจะหักหรือมีการ เนี่ยครับแต่งจนหายไปประมาณนี้นะ นี่อันนี้เดานะครับ แต่ว่าเล่มที่ผมมีอยู่ก่อนนี้แล้วเนี่ยจะจะด้ามยาวกว่านี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นข้างอุดข้างเอาไว้นะครับมีคลิปที่ทำไว้คลิปเก่าๆอยู่นะครับ อ่าอันนี้เป็นเล่มที่สองนะครับที่เจอ ลาวด้ามหวายซึ่ง ถือว่าเป็นดาบที่ที่พบเจอได้น้อยก็แล้วกันนะครับอ่า นี่ผมจะดูให้ดูในรายละเอียดเนาะว่า กันก็เป็นยังไงอันนี้ก็คือว่าผมถอดออกไปแล้วแหละนะครับ กันเนี่ยกันของดาบลาวด้ามหวายอันนี้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ อันนี้ยาวประมาณสี่นิ้วครึ่งนะครับกัน อ่ายาวประมาณสี่นิ้วครึ่ง สันดาบประมาณแปดมิล นะครับก็ไม่หนามากนะครับน้ำหนักไม่ไม่เยอะนะครับ เป็นทรงแบบนี้เลยนะ นี่คือลักษณะของกันดาบนะครับ แล้วก็ ดูลักษณะของใบดาบเนาะ ใบดาบก็ดูเนื้อเหล็ก ประมาณนี้นะครับ เนี่ยรอยแบบนี้รอยแบบนี้ไม่ให้เป็นรอยแตกนะครับมันเป็นคล้ายๆเป็นรอยตีทบของดาบลาว เราจะเจอลักษณะนี้ได้ที่หอกปีกไก่เมืองน่าน แล้วก็ดาบลาวอีกหลายๆเล่มก็จะมีรอยลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า ถ้าได้อายุจริงก็จะเห็นจะเห็นร่องรอยแบบนี้นะครับ ก็ มันเป็นรอยรอยแบบเนี้ย แต่มันก็ยัง ยังใช้ได้นะยังยังไม่ใช่ว่าเป็นการแตกหักเป็นด้านเดียวนะครับเห็นด้านเดียวเป็นการทบของเหล็กประมาณนี้นะฮะ อ่ารอยแบบนี้นะ นี่คือปลายใบดาบส่วนทรงดาบก็จะประมาณนี้นะ อ่ะ นี่เห็นทรงดาบนะครับ ครับผม ก็คือว่าดาบลาวทั่วๆไปเนี่ยเขาจะเป็นคอ เหล็กบ้างคอสำริดคอโลหะนะครับแต่มันจะมีดาบลาวอยู่ชนิดหนึ่งนะที่เป็นดาบลาวด้ามหวาย ก็คือเล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ผม ที่ผมได้เจอเนาะ นะครับเล่มแรกที่ผมได้เจอเนี่ยก็จะเป็นด้ามหวายแล้วก็ท้ายอุดข้าง อ่าก็ดูเข้มขลังไปอีกแบบ นะครับ ก็เล่มนี้สวยนะฮะ เป็นดาบลาวที่ ที่หายากอีกชนิดหนึ่งเลยนะครับก็หลายๆคนยังไม่ทราบนะครับว่าจริงแล้วลาวด้ามหวายเนี่ยจะหายากนะครับ กว่าดาบลาวปกติอยู่ นะ อ่า ก็มาให้ชมกันนะครับ ของแปลกๆ เผื่อบางท่านก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับ นี่นะครับ นี่ กันลักษณะอย่างนี้ นะลาวด้ามหวายนะ อ่า นี่นะครับ ยี่สิบสองนิ้ว กันก็สี่นิ้วครึ่ง นะครับกันหนาๆเลย นะ เอามาให้ชมศึกษากันนะครับร่วมกันศึกษา ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็แสดงความ คิดเห็นกันได้เนาะ ครับ อ่า หรืออยากจะชมอะไรแบบไหนก็ลองบอกกันมาในคอมเมนต์ได้นะครับถ้ามีก็จะเอามาให้ชมเนาะ นะครับ อ่าให้เอามาให้ดูกันว่า ว่าเนื้อเหล็กอ่าสันฐานของดาบอะไรประมาณนี้เนาะเป็นยังไง อ่าไม่กว้างมากนะครับใบดาบจะไม่ได้ถึงกับใหญ่มาก ก็ประมาณเนี่ย ประมาณสัก นิ้วหนึ่งนะครับนะความกว้างของใบดาบประมาณสักหนึ่งนิ้ว นะครับ เอวดาบ ประมาณนี้นะเอวดาบ มีเอวนะ น่าจะเป็นดาบทรงจำปาสักหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อ่านะครับ อ่าดูนะ โอเค เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะ เอามาให้ชมประมาณนี้นะครับก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อ่านี่ลาวด้ามหวายนะเป็นดาบหายากอีกอย่างหนึ่งนะครับ โอเคสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ